ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
ค่ะ
Unseen Unseen อ้าวเชิญครับ
ค่ะ
ไปดูกันเลยครับ
วันนี้เราได้รับเชิญนะครับเป็นเกียรติมากสำหรับ3ท่านนี้ครับได้แก่คุณนวรัตน์ยุคตนันท์นะครับ
ค่ะ
คุณอภิรดีทศพรนะครับและอีกครั้งนะครับกับอาจารย์ ชมพูจตุพลชมพูนิ ขอเชิญครับ
ทีนี้เรียกคุณชมพูพุตตี้เลย
อาจารย์นะ พอพูดถึงผู้ชายพูดผิดเลยครับขอโทษนะ
ชื่อเรียกแบบฝรั่งคือนามสกุลขึ้นก่อน
ครับ
ใช่เดี๋ยวเราใช่
ยิ่งถ่ายนะครับผมว่ายิ่งแย่กว่าเดิม
เอาเลยครับ
เดี๋ยวว่านะยิ่งแก้ยิ่งแย่
ครับผม ยิ่งถ่ายยิ่ง
เทปที่สองหลังจากเทปไปแล้วเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
ลองดูครับ
ครับ
ค่ะ
งั้นก็มาพบกับแขกรับเชิญเลยนะครับ แขกรับเชิญ
ซ้อมตั้งนาน
เอาอันเก่าอะไรดีนะครับ ไปซ่อมกันซ่อมได้แค่นี้ งั้นก็พบกับแขกรับเชิญ
แหมเราก็หัวเราะจังเลย
นี้โดนแกล้งน่าจะมัน
เราไม่เกรงใจเลยนะ
ขอเพลินชบกับ
มาดิ
ขอเพลินชบกับ
ไม่ใช่
ได้ทีเลยนะ เข็ม
ไปหัวเราะทำไมเล่า
หัวเราะได้น่าเกลียดมาก
ไหวครับสู้ครับ
เอาใหม่เอาใหม่แท่งเอาใหม่อ่ะมา
ขอเชิญพบกับคุณนวรัตน์ยุทธนันท์นะครับคุณอภิรดีทศพรครับและอีกครั้งนะครับกับอาจารย์ชมพู
ที่เดิมเลย
ที่เดิม
ที่เดิมเลยนะฮะ
ชมพูนิจตุพล
อาจารย์
จานเชนไหมจานเชน
จตุพลชมพูนิช
เอออ่ะ
ขอเชิญพบกับคุณนวรัตน์ยุทธนันท์นะครับคุณอภิรดีทศพรครับและอีกครั้งครับกับอาจารย์จตุพลชมพูนิชครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำไมว่าอย่างนั้นล่ะครับ
ทำไม
เอาเนี่ยค่ะ
ซ้ำอย่างเดียวเลยนะคุณเข็มนี่เห็นคนพลาดนี่ซ้ำอย่างเดียวเลยนะ
โอ้ยดีจังน้ำตาไหล
คนล้มอย่าข้ามคนล้ม
ฮะ
ไม่คือโดนมาก่อนไงค่ะก็
อย่าครับ
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ